ฆาตกรกับพี่อ่ะเขา คนที่เป็นฆาตกรกับพี่อ่ะมัน มันมันปิดอะไรไม่แบบปิดแบบปิดคนละจังหวะกับพี่อ่ะแล้วพอมันปิดจังหวะนั้นใช่ไหมคือพี่เล่นไม่ได้ stream พี่หลุด
เมื่อกี้ พี่บาสตามเมื่อกี้ใครเป็นฆาตกรกับพี่บาสนะสีแดงปะ
สีแดง ไม่ใช่แล้วประเด็นคือ เลิกทำไม เลิกทำไมเหรอไม่ใช่มันหลุดมันหลุด stream พี่มันหลุดประเด็นคือตั้งแต่ต้นเกมพี่ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะแล้วคนก็โหวตพี่สามคนคือแบบเนี่ยแหละเหตุผลที่แบบไม่อยากเปิด stream เล่นเพราะว่าแบบ เนี่ยพอเห็นว่าพี่เป็นฆาตกรก็โหวตพี่สามคนแบบ
เปลี่ยน
ทุกรอบสามคนทุกรอบแบบใครจะไปเล่นบ้า
อันที่พี่ไม่ หนูขออนุญาตนะคะคือหนูขอโทษที่พูดขัดพี่ก็คือหนูคือหนูรู้ว่าพี่ไม่อยากเปิด stream ก็เพราะว่ากลัวมีคนดู
ใช่ที่พี่ไม่เปิดเลขห้องอ่ะ
ดูไปด้วยเล่นไปด้วย
ที่พี่เปิดเลขที่ไม่เปิดเลขไอรหัสห้องอ่ะคือเป็นเพราะแบบนี้แหละ แต่คือก็อยากให้เล่นกันบางคนก็แบบ ไม่มีดิสบ้างไม่มีอะไรบ้างอ่ะพอเราเปิดเลขห้องเนี่ยก็โหวตพี่แบบเนี้ยแบบ ห้าสามคนกูไม่ต้องทำอะไรพอดีอ่ะไม่ต้องทำอะไรพอดีอ่ะเอาตรงๆถ้าผมว่า โหวตกันทีละคนเงี้ยแล้วไอ้สามคนนั้นโหวตพี่พี่ก็จบแล้วเกมนั้นอ่ะจบแล้วเกมนั้นคือทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้หรือแบบ เออยังไง มอสเกิดอะไรขึ้นวะไม่เข้าใจเลยมอสกับเดย์ไปอะไรก่อนพี่ยังไม่เข้าใจพี่อ่านมายังไม่เข้าใจเลย มาปิโป้มาเมื่อกี้ stream มันหลุดทุกคน stream มันหลุดเข้ามาใหม่ทุกคน
อีกนาทีเดียว ลาละ
เร็ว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 ทุกคนเข้ามาเร็ว
เออเดี๋ยวห้องก็แตกแล้วนะ เอา ขออีกคนเดียว
ปิดจอตอนเข้าเกมใช่ปิดจอไว้
มีใครเล่น ผมผม
เร็ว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 จะแตกแล้ว ยี่สิบแปดเมื่อไหร่พี่จะกดแล้วนะ
เดี๋ยวห้องแตกเดี๋ยวห้องแตก
จะได้ไม่รู้ใช่อย่างน้อยก็ได้ไม่รู้อ่ะหรือไม่ก็ปิดเสียงไปด้วยก็ได้แล้วค่อยมาเปิด
ยี่แปดแล้ว
คือปิดเสียงไปเลยก็ได้แล้วพอแบบมีคนโหวตค่อยเปิดเสียงก็ได้อยากเล่นด้วยอ่ะก็เข้ามาเพราะว่าพี่ไม่ได้ปิดเลขห้องแล้ว ไม่ได้ปิดเลขห้องแล้วก็ถ้าผมว่าใครจะเล่นก็ปิดจอแล้วก็ปิดไม่ได้แล้วทุกคนพี่ต้องกดละ แล้วแต่
ไปแล้ว
พิมพ์วันดีพิมพ์แกพี่แกลูก stream แล้ว stream แกพี่แกหลุดอีกแล้ว
งั้นหนูก็จะไม่ตามพี่บาสแล้วก็ได้
ไม่ไม่ไอ้ตามไม่ค่อยเท่าไหร่ไอ้ตามไม่ได้ว่าอะไรเลยไอ้การตามมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าการที่แบบว่า เข้ามาตอนโหวตแล้วมาโหวตพี่เลยอ่ะมันมันแบบ
คนที่แก่แหละ
อะไรฮะแล้วก็จะเล่นยังไงอ่ะ เข้าใจไหมแบบไอ้ตามอ่ะไม่เท่าไหร่ไอ้ตามมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเว้ย พี่ก็บอก stream ไม่ได้เหรออ้าวจบจัด โอเคไม่เป็นไรทุกคน เอากูลืมดู quest เอากูลืมปิดไมค์ปะเนี่ย ใช่กูลืมปิดไมค์ เอ้า
อ้าวพี่บาสตายคนแรกเลย
สีม่วงเลย สีม่วงฆ่าต่อหน้าเลย
ยังไม่มีอะไรกันผมตัวข่าว
พี่บาสในห้องนั้นมีใครบ้างบอกผมหน่อยมีกี่คน
ไป stream ให้พี่
เอ้ยในห้องเอห้องห้องอากาศมีอยู่แค่
มีพี่บาส
ผมเห็นพี่เห็นสีแดงนะพี่สีแดงต่อหน้าเลย
อ่ะในอย่าเพิ่งในห้องนั้นมีสาม
งอนเรื่องอะไรอ่ะเดเอ้ยพิมพ์
เออสามคน
พี่ผมบั๊ก
น่าจะคล้ายๆน่าจะคล้ายๆตอน
แล้วก็ ไอ้หมวกค่ะ สีแดง
ผมคาดเดานะสีม่วงไม่ก็สีแดงเพราะในนั้นมีสามคนพี่บาสตายไปหนึ่งก็เหลือสองคน
เชื่อไม่เห็น
สวัสดีครับสบิงแซดเหรอ
ม่วงไม่ก็ สีแดง
ผมผมทำ quest อยู่ห้องอากาศ สีแดง แล้วผมก็ผมก็กลับมาเห็นเห็นศพเลย
งอนเรื่องอะไรเหรอพิมพ์
แล้วก็
ผมโหวตตัวเอง
ม่วงค่ะ
ผมบั๊กผมโหวตตัวเอง
สีแดงของผม
ใช่เลย
เดี๋ยวพี่เล่นเกมนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละเอาให้มันถึงสี่ทุ่มแล้วพี่ก็จะพอ
จะเชื่ออะไรแล้วนะ
คือต
เขาอยู่
คือตอนนี้ระวัง คือตอนนี้ระวังแค่สีแดงกับสีม่วง เพราะไม่รู้ว่าสองคนนี้ใครเป็นกันแน่
จบจัดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวพี่จะเล่นเกมแล้วก็อีกเกมนึงนะทุกคนงั้นตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวพี่จะทำ quest นะรีบทำ quest แล้วพี่ก็จะมาคุยกับคนดูนะกัน ทำอะไรไม่ได้ละโอเคมี quest ตรงแอดมินนะพอได้เป็นคนดีก็โดนฆ่าอย่างเงี้ย มันเป็นอะไร อะไรเนี่ย เอ้ย หมัดผีนี่คือที่มาของหมัดผีใช่ไหมทุกคน โอ้ ที่มาของหมัดผี ไม่มีอะไรทำเดี๋ยวเกมหน้าแล้วก็จะ น่าจะสี่ทุ่มพอดีนะโอ้ยโอ้โหรูดบัตรผ่านพอที quest เดียวรอดไปครึ่งชั่วโมงครับทุกคน โมสวัสดีโมเล่นเปล่าเดี๋ยวพี่จะเล่นเกมสุดท้ายแล้วนะตาหน้าเล่นไหม เล่นวันละชั่วโมงสองชั่วโมงพอแล้วเอาหมอเดี๋ยวเล่นเยอะเดี๋ยวคนเบื่อ ไม่เล่นครับเอาจบจัดจบเลยไม่เล่นครับ
เจอศพที่ไหน
อ่ะไม่ใช่
ได้ฟิลมาเหรอสวยจัด เท่จัด
พิมพ์บอก
มาเล่นแหละ
อื
Among Us
ม
ตาแต่งเล่นด้วยได้ปะ
สีเขียวอ่อนสีเขียวอ่อนเหรอ
เล่นได้แต่บาสเล่นอีกเกมหนึ่งเกมท้ายนะ
เขาพิมพ์ชื่อสีเขียวอ่อน
เล่นได้แล้วบอกพี่
สีเขียวอ่อน
ไม่ใช่แต่บาสเล่นเกมหนึ่งเกมท้ายก็เล่นจบแล้วไง
อืมลอง
เองเล่นเสร็จเองตะโกนเรียกพี่เดี๋ยวพี่บอกรหัสตาแต่ง
ก็ได้ ถ้าไม่ใช่ ก็คือสี
ไม่ใช่มันได้ยินใน stream ไม่แต่มันเล่นเกมเดียวเอง
แต่
เอา
แต่ผม
เกมหน้าเกมเดียวเอง
ไม่รู้เหมือนกันผมเชื่อใจใครได้บ้างแต่ผมเชื่อใจสีเขียวเข้มได้เพราะว่าสีเขียวเข้มเดินติดกับผมตลอด แต่ผมก็ระแวงอยู่เหมือนกันนะว่าสีเข้มจะเป็นไหม
ขอพี่ทำเฟซให้เสร็จก่อนได้ไหมอ่ะ
ผมบักอะ
ได้
โหวตคนอื่นไม่ได้
แต่อย่าตายก่อนแล้วกัน
โอ้คุณแต่คุณไม่เชื่อผมอ่ะ
ชื่ออะ
คุณไม่เชื่อใจ อ้าว
ชื่อ
อะไรเนี่ย
ใช่ ก็
ไม่ต้องมาโกหกเลยสีม่วงเอ็งนั่นแหละเป็นเอ็งนั่นแหละเป็นฆาตกรไอ้ฆาตกร
อ่านั่นไงว่าแล้ว
สวัสดีนะครับผม ไปอาบน้ำแล้วโอเคได้เลย เอ้าหลุดไปอีกแล้ว บัมหมดแล้ว ขาดห้าบาท มีอยู่สามห้า คิดถึงโอ้ยคิดถึงเหมือนกันครับผมโดยฆ่าคนแรกเลยแกเอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยเดินมาก็ เหมือนรอบนั้นอะเหมือนรอบนั้นที่เปิด stream อะแล้วก็แบบโดนฆ่าแบบ จบจัด stream แกหลุดอีกแล้ว ฝันดีนอนแล้วเหรอ แกนอนแล้วเหรอครับ ขอโทษไม่เป็นไรเบส แกจะนอนแล้วเหรอครับผม เปิด stream มาคือ stream แล้วมันหลุดใช่ไหมเราก็เลยเปิด stream ใหม่เท่านั้นแหละ จบจัด ล่วงเป็น ล่วง หรือเราจะเล่นกันอีก สองเกมแต่พี่คิดว่าเล่นเกมเดียวพอแล้วเพราะว่าพี่กะจะให้มันจบตอนสี่ทุ่มไง โดเนทเรียบร้อยโอเคขอบคุณมากครับผมคือพี่เปิดไม่ได้ม่อนเพราะว่า
เดี๋ยวครับเมื่อกี้ผมเห็นสี
เข้ามาเจอเลย
พี่พี่เปิดแล้วมันมีคนเคยแบบแฮ็กรหัสโอ
เห็นสีน้ำตาลขึ้นท่อครับทางท่อ
ที พี แล้วพี่ก็เลยเปิดการแจ้งเตือนไม่ได้ตอนแรกพี่คิดว่ามันจะไม่แจ้งแต่ว่ามันแจ้งเตือน
บนกล้องครับผมเห็นสีน้ำตาลขึ้นท่อ
เหมือนกัน ถึงแม้จะไม่ได้เห็น แต่ สงสัยสีน้ำตาล
ใครเห็นสีน้ำตาลบ้างครับผมบอกสีตัวเองหน่อย สีเขียว
เห็นสีน้ำตาล
สีเขียวอ่อนกับสีอะไรครับ สีเขียวอ่อนกับสีอะไรครับผมที่เห็นสีน้ำตาล ลงท่อขึ้นท่อ
ไอหมีเป็นที่ผมเนี่ยเกมเนี้ย
ไม่ อันนี้คือไม่ได้เห็นลงขึ้นท่อหรือลงท่อสงสัยสีน้ำตาลก็คือสีน้ำตาล กำลังกำลังไปกับสีขาว แล้วก็แต่ไม่รู้ว่าอยู่หน้ายานได้ไง แต่ว่าก็ไม่ได้สงสัยอะไรมาก แต่ว่าสีส้มอ่ะไม่ได้เป็นแน่ๆเพราะว่าสีส้มอ่ะยืนเฉยๆอยู่กับสีส้ม
เอาเจอแล้ว
ถ้างั้นก็สีน้ำตาลแล้วแหละเพราะว่าผมอยู่กับสีขาวตลอด ว่าตอนที่ไปดูกล้องเมื่อกี้
ใช่ผมอยู่กับ
ผมเห็นก็คือผมเห็นสีน้ำตาล
ผมก็
อยู่น้ำทุกคนแต่ว่าน้ำปิดแล้ว
แต่ก็
โอเคผม
โอเค
เกมได้จบลงแล้ว มั้งนะ
จบแล้ว ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ไปกันนะคะ
เออ
บอกแล้วต้องเชื่อไอ้บัสไอ้บัสไม่เคยโกหก
จบจ้ะ สีม่วงก็เป็นใช่ไหมหรือว่าไม่ได้เป็น
เอา เอาเป็นสิ
อ้าว
อะไรก่อน
โอ้ไม่มีใครเชื่อ
พี่บัส
ว่าไง
ใจพัดเลยเอา
พี่สีม่วงเป็นครับใช่พี่โดนฆ่าคนแรกเลยพี่แบบไม่ได้ขยับตัว พี่เปิด stream มาแล้วก็โดนเชือดเหมือนรอบนั้นเลยเหมือนวันแรกที่พี่ stream อ่ะ ไอ้วันที่สองที่พี่ stream เปิด stream ใหม่ปุ๊บคือโดนเชือดแบบหึ ไม่ไม่ทันได้เตรียมตัว
เอาพูดเอามือ
พี่รู้ไหมว่าไงโฟฮาน
ผมคนดีตลอดอยากเป็นฆาตกรอ่ะ
นักสืบปีโป้
อยากเป็นฆาตกรอ่ะ
นักสืบปีโป้วะ พี่ไม่เห็นได้เป็นฆาตกรบ้างเลย
ใครรู้บ้างที่สีอะไรเป็นฆาตกรเยอะสุด ผมไม่ผมอยากเป็นฆาตกรว่าเป็นลูกเรือมันเบื่อมันน่าเบื่อ
พี่เห็นได้เป็นฆาตกรบ้างเลย
โอ้โห อืมเดี๋ยว มาดูมาดูที่มาดูที่ อืมพี่ก่อนคือ ยังไงอะ ต้องเป็นสืบตลอดเลย เดินตามทุกคนเลย
สารจากสีแดงออกได้แล้วเชื่อใครมันโหวตวะอยากรู้
<laughs> สีน้ำตาลคือผมสีดำผม
ตอนแรกผมจะโหวตสีเขียว
สีดำ
ตอนแรก
อันนี้คือถามกันอยู่ใช่ไหมว่าใครคือใคร
ตอนแรก
สีดำอ่ะคือ คือหมาเขาชื่อว่าหมาน้อย แต่คือชื่อจริงเขาไม่ยอมบอกพี่เขาเลยเรียกเขาหมาน้อย
หมาน้อยในตาย
แล้วก็สีอะไรบ้างวะสีขาวคือหมีน้ำแข็ง
ตอน แรก ตอนแรกผมจะโหวตสีเขียวอ่อนนะ
ส่วนสีสีฟ้าเนี่ย ชื่อว่าพัด แล้วนอกนั้นเหนือจากนั้นก็ไม่รู้ละ
สี
อืม
ส้มกระปอมบะถ้าอ่านถ้าอ่านไม่ผิดนะกระปอมบะสีส้ม
ใช่ใช่สีชมพูคือกระปอมกระปอมเหรอเอ้ยอันนี้กระปอมเล่นด้วยเหรอกูเพิ่งรู้นะว่ากระปอมเล่นกับกู
สีม่วงเนี่ยเป็นบาส
สีม่วงคือเบสไม่ใช่เหรอ
สี ก็ ตาม
ใช่
เมื่อกี้ผมตอนแรกผมจะโหวตสีเขียวอ่อนนะ
ทุกคนไม่มีใครเล่นแล้วเหรอไม่มีใครเล่นแล้วเหรอใน stream ไม่มีใครเล่นแล้วเหรอ
ตามเมื่อกี้ผมจะโหวตสีเขียวอ่อนแต่จำได้
เพราะว่าผมจะกดแล้วนะ
แต่จำได้ว่าพี่ ว่าพี่เบส
ไม่มีใครเล่นเหรอ ผมจะกดนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันห้องจะแตก มีใครเล่นไหม รีบเข้ามา อยากสิบห้าคน
มาแล้ว
วันนี้ไม่เห็นสิบห้าคนที สีสีน้ำตาลคือผมผมคือฆาตกร
อยากเป็นฆาตก ร
สีน้ำตาลคือผม อ๋อ สีน้ำตาลคือโซฮาน
ถ้าเป็นฆาต
พี่จะกดแล้วนะ เดี๋ยวสี่สิบพี่กดนะทุกคน
พีเอโซฮาน อีกสามสิบวิ อยากเห็นแบบสิบห้าคนเต็มๆโดยไม่มีคนเกรียนสักคน
ไม่ได้แล้ว ต้องกดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวห้องเต็ม
จะห้องแตก
<laughs> อยากเป็นนะ เกมสุดท้ายแล้วก็อยากจะเป็นบ้าง เอาว่าแล้วแบบเปิดประเด็นไปแล้วทุกคนตอนนี้ สักพักโดนฆ่าคนแรกเลยกูอะหมั่นไส้ว่ามีทุกคนหมั่นไส้กูยิงคนแรก เอาผมคนแรกแล้ว ไม่ต้องเล่นนะนะเจ้าของ stream ไม่ต้องเล่น เราจะรีบทำ quest ทุกคนแล้วเราก็จะปวดทุกคนเราจะแบบทำตัวเป็นฆาตกร เกมนี้ฆาตกรจะมีสามคน กับปอมหลุดเหรอ เอ้ยไม่ผ่าน เอ้ยได้อยู่ อย่าเพิ่งฆ่าผมอย่าเพิ่งฆ่าผมผมขอทำ quest อีกหน่อย ดีครับสวัสดีครับผม หมาน้อยหลุดรู้แล้วหมาน้อยเอ้ย โดนฆ่าปะเนี่ย โดนฆ่าปะเนี่ยไม่เอานะ quest จะเสร็จแล้วขอ quest เสร็จก่อน เอาว่าทีนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจ ไม่ <laughs> มีใครอยู่ห้องกล้องเลย โดนฆ่าแล้วจะบอกจะบอก จ้า จะ จบจ้า <laughs> กะจะช่วยฆาตกรอะแล้วกะจะแบบแล้วกะจะเป็นฆาตกรว่าไงม่อน พี่กะ พี่กะจะแบบช่วยฆาตกรแล้วคือแบบ โดนฆาตกรฆ่าแทน
อ๋อ
ไม่
แม่งเอ้ย
เจอศพที่ไหน
เจอศพตรงห้องห้องยิงอุกกาบาตขวาบนครับผม
อ่
คือตอนนั้นผม
ยี่สิบ
า
จะไปทำ quest
อะไรอ่ะขอยี่สิบเหรอ
ขอพูดหน่อยครับผม
ยี่สิบดอลเลยล่ะ
อ่ะฮะ ของฝาก
อ่าตามพี่เลยพี่เหลือเฟสเดียวพี่เหลือเฟสสุดท้ายแล้วตามพี่หน่อย
ได้
แบบสีขาวเขาพูดอย่างเดียวนะอย่าสงสัย
กระป๋อมเหรอ
เกมสุดท้ายก็ไม่คิดจะให้พี่เล่นหน่อยเนาะ
สี เลือดหมูบอกกระป๋อมเป็น
ใช่
ใครก็ได้กระป๋อม
ส่วนเรื่องว่า
กระป๋อมเป็นหรือเปล่ากระป๋อมไม่น่ารักหรือเปล่ากระป๋อมเอ้ย
สีขาวถ้า ถ้าไม่มีอะไรกันแล้วก็ตามมาได้ไหม
ได้ เดี๋ยวผมขอไป ไปดู quest พี่เบสก่อนนะ
สีน้ำตาลเขาได้เป็นอีกแล้วเหรอ
บอกให้ไปดู ค่อยไปตามสี
สองคน กระป๋อมดูดหมด
ที่พูดอยู่นี่สีอะไรที่บอกจะให้ สีเหลือง โอเค
เอาโดนปิดไฟครับทีนี้เราจะตามใครเราตามฆาตกรเหรอ นี่เราตามคนนี้แหละที่เขาฆ่าเรา มันดักมันดักมีคนเล่นเป็นครับหมอ แต่คนแรกอีกแล้ว <laughs> เออตายไวเกินพี่โป้สวัสดี ตายไวเกินอ่ะแบบ แตกคู่ จบจัดโดนสีแดงคือโดนแดงกูฆ่าไปแล้ว ใช่เดี๋ยวนี้ปุ๊บโดนฆ่าปั๊บ เอามาโดนวูดว่ะ เกิดอะไรขึ้นทุกคนมาฟังเหตุการณ์หน่อย เดย์สวัสดีครับผม
พี่เบสรู้แล้วเหรอใครเป็นฆาตกร
พี่บอกเฟซพี่เสร็จแล้ว
อ่ะฮะ
พี่ตามใครได้บ้างอะ เชื่อใจได้
ผม quest ไม่เสร็จ ผมเชื่อใจพี่เบสได้เพราะว่าตอนที่ผมดูเนี่ย quest พี่เบสเด้ง กระปอมก็น่าจะเชื่อใจได้แหละเพราะว่า quest เด้งพร้อมกัน
ให้พี่เดาไหม บอกพี่ขอหัวสีฟ้าพี่เดาเลย
อ้าวมีคนออกทุกคน
สีฟ้าพี่พัด
พี่ขอ ขอสีฟ้า
ตอนนี้ผม
ฆาตกรหลุดทุกคนจบแล้วฆาตกรเหลือคนเดียว
ตอนนี้ผม เชื่อใจอยู่แค่สองคนก็คือกระปอมกับพี่เบส
อยากถามว่ากระปอม
มีคนออกครับหมอ
ปอมนี่สีเลือดหมู
ให้พี่เดาเลยอ่ะ คนที่มีมีดอยู่บนหัวอันตรายสุด
คุยพี่วะ
ฟ้า
คุยมี เดาได้แบบหลักการการเดาสุดยอดจัด โคตรมั่ว
ถูกปะวะ
โคตรมั่ว คนมีอยู่
ตอบผิดนี่คือจบเลยนะ
คนมีไม่อยู่บนหัวอันตรายจบจัดเลยพันคุยอะไร ดีครับมาใหม่สวัสดีครับผมอะไรครับเนี่ย
ไหนก็อยู่ตรงนี้กัน นี่กันตรงเนี้ย
หลักการโคตรมั่ว
แต่พี่ที่อยู่ตรงเนี้ย ใคร
มาใหม่งับ คือเป็นผีธรรมดาแล้วมันไม่สนุกเลยนะแบบ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ไม่รู้จะทำอะไร ผมว่าเบสโหวตสีเหลือง
สีแดงเดินมาใกล้อ่ะ
ยังไง
สีแดงที่มีเขาเดินมาใกล้พี่ไหมฮะ
สีแดง สีแดงผมว่าไม่ใช่นะเพราะว่า
ไม่มี
นี่คือคัดคนออกเหรอใช่คัดคนออกอยู่เบสคัดคนออกอยู่ผมนึกว่าเบสจะโหวตสีเหลืองเพราะว่าแบบสีเหลืองไม่ยอมมา
ตอนนี้ฆาตกรเหลือสอง สองเหลือแค่สองแล้วโหวตโหวตนี่คือจบเลยนะ
อืม
ใช่
ตอนนี้ผมไม่ไว้ใจสีน้ำตาลกับสีเหลือง
ใช่ไม่ไว้
ไม่รู้พี่
นะ
ก็ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะสีขาวไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้ทิ้งขยะ
มันไม่
ขยะ
มันไม่เห็นรูปทิ้งขยะ มันไม่เห็นรูปทิ้งขยะ
เห็นแต่ว่า
มันไม่เห็นรูปทิ้งขยะ
ไม่เห็นนะ
เป็นการโหวตผมได้สุดยอดพี่คิดว่าในการแบบที่เขาเนี่ยพี่คิดว่าสีเหลืองน่าจะโดนโหวตมากที่สุดเพราะว่า
เฮ้ย พี่ไว้ใจพี่คนได้เปล่าอ่ะ
ได้
เขาเดินผ่านเขาไม่เดินผ่านอยู่คนเดียว
ผมไม่เคยเป็นสักตา จริงๆอยากเป็นนั่นแหละแต่ไม่เคยเป็นสักตาเลย
ไม่เคยเป็นสักฝั่ง
ต้องโหวตแล้วแหละ
ผมโน่ฟันในนะเพราะผมออกมาแล้ว
สีน้ำตาลเลย
เลยดูไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สีน้ำตาลครับสวัสดีนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันต้องโหวตจริงๆอะ
ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ออก
คิดไม่ออกโหวตสีน้ำตาลก่อน ใช่บอกว่า ฆาตกรสองคนนี้คือจบเลยนะ
ถูกด้วย
เออใช่
<laughs> จบแล้วทุกคน เก่งจัด
เออเป็น
พี่แจ๊ดพี่หายไปเลยอ่ะ
พี่โดนฆ่าทำยังไงโดนมาถึงก็โดนฆ่าเลยคนแรกเลยแบบอืม อีกแล้วเหรอยังไม่ทันเล่นเลย
ใส่พัดอีกแล้วโอ
พี่
้
พี่
เบสพี่เบสพี่
ใส่พัดเลย
พี่เพิ่งทำภารกิจเดียวเสร็จอะแล้วพี่ก็ล่วงไปเลย
พี่เบส
โอ้
พี่เบสอยู่
เราถูกว่ะ
หลักการการเดาของเบโคตรแบบสุดยอดอะ
เออเราถูกว่า
พี่เบสเชื่อยังว่าผมเป็นคนดีทุกเกมไม่เคยเป็นฆาตกรสักครั้ง
เชื่อแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาเล่นกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่า วันนี้น่าจะไม่มีคนมากเท่าไหร่แต่พรุ่งนี้อาจจะมีคนไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเล่นได้ไหมนะถ้าเป็นไปได้พรุ่งนี้อาจจะมาเล่นเดี๋ยวเราบอกใน stream เอ้ยเราบอกใน Discord อีกทีนึง
โอเค
น่าจะนะ ผมอยากไม่อยากเป็นฆาตกรหรอ พี่อยากเป็นฆาตกรมากเลยแต่ไม่ทัน
ไม่
โอเคบ๊ายบายนะทุกคน
สีฟ้า
หืม
ไง สีฟ้าไม่มีดาบบนหัวไงชอบสีตัว
ปีศาจไม่ทำมันวะ
แล้ว
เชฟก็มีมีดนะ เชฟก็มีมีดนะ
โอเคทุกคนงั้นไว้เจอกันเด้อ บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะพรุ่งนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้ละมั้งเดี๋ยวดูก่อน บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ